รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ ยี่ห้อ Toshiba นะครับโมนี้ตัวนี้โมเดล RT-F สามสิบเจ็ด นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบใช้ไฟบ้านเรานะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ใช้ไฟบ้านเราซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องสภาพสวยเป็นวินเทจตัวเล็กนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับถ่าน สอง เอ สี่ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ถ่านได้ พกพาสะดวกครับเพราะว่ามันตัวเล็กนะฮะตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีหูหิ้วแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าถือสะดวกนะครับ เพราะว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนะฮะตัวแค่นี้เองนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ถือสะดวกเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ระบบ อี เจ็ด ตัวนี้ต้องใช้มือดันช่วยนะครับ เพราะไม่มีสปริงนะครับ มันไม่มาอย่างนี้เลยนะครับเริ่มต้นเดี๋ยว test ระบบวิทยุนะฮะเลื่อนมาตรงกลางนะครับ ขวาสุดจะเป็นวิทยุบวกเทปนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลื่อนลงล่างสุดจะเป็น เอ เอ็ม อันที่สอง เอฟ เอ็ม บ้านเรา อันที่สามนี้เป็นคลื่นทางญี่ปุ่นเขานะครับ
สามารถที่จะ
อันนี้ เอ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ
เอ่อ
volume เป็นบานสไลด์ใช้งานได้นะครับไม่มีคอกแคกนะ
ให้ผลกรรมมันเบาบางได้
ลดได้เพิ่มได้ตัวสุด เพิ่มสุดได้ ลดได้สุดได้นะครับ
เหมือนน้ำ
เลื่อนอันที่สองนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจากเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์หนึ่ง สอง สาม channel นี้ถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ
ใช่
ลักษณะห้าง
ครับอืม
ขายแค่
มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง
ครับเจอ
คนที่เอาเงินมาเขาจะทำธุรกิจเขาจะมารอซื้อครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้ออีกครึ่งหนึ่งเนี่ย
ก็จบเลย
สถานะไฟติดครบนะครับ
มันคงไม่ใช่เรื่อง อะไรอย่างนั้นไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ก็ล้มไปเลย
ครับ
ด้านบนจะมีหูฟังเสียบปกติ
เหรออาจารย์
โลกล้มไปก็เกิดการฟ้องร้องกันนะครับ
แล้วก็มีช่องไมค์นะครับ แล้วก็มีช่องไมค์ใน
อ
ฟ้องร้องกัน
ตัวนะครับ
ืม
ขอให้แบ่งนะครับ
อ๋อ
ตัวเล็กพกพาง่ายนะครับตัวแค่นี้
ตายตายตาย
พันสามร้อยหกสี่เนี่ยเขาบอกว่า
เองนะครับ ถือได้สะดวกนะ ใช้ถ่านแค่สี่ก้อนนะครับถ่านสอง
เอ่อถ้าหุ้นถ้าไม่ได้
เอ นะครับใช้งานได้นะครับเต็มระบบเลยนะครับ
หุ้นส่วนไว้ให้สันนิษฐานทุกคนมีส่วนเท่ากัน
ระบบเทปเต็มระบบนะครับ
ครับ
นะสมมุติว่าเราไม่ได้บรรยายส่วนไว้นะว่า
เดี๋ยวทดสอบอ่านจากวิทยุ
อืม
คุณลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนนั้นลงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ลงเทปนะครับ กด play บวก record นะครับ
อืม
ก็ให้ถือว่าทุกคนมีส่วนเท่ากันที่มีชื่อในในโฉนดอะนะครับ
อืม
แต่ทีนี้เวลาแบ่งเนี่ยวิธีการแบ่งก็มันมันก็เป็นวิธีการแบ่งตามพันสามร้อยหกสี่
รับคลื่นดีเสียงดีมากนะฮะตัวเล็กเสียงดีพกพาสะดวกนะครับ
แห่งประมวลหมายแพ่งพาณิชย์ก็คือหมายความว่าหนึ่งตกลงกันเองก่อน
ใช้งานเต็มระบบ เทปสายพานใหม่
อ่าฮะ
ลงไม่ได้ก็ขายระหว่างกัน
นะฮะกอซ้ายกอขวาเต็มระบบ
อ่าฮะอ๋อ
ระบบเทปเลื่อนมาด้านซ้ายสุดนะฮะแล้วกอขวา กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะครับ
อืม
แต่ทีนี้เวลาแบ่งเนี่ย
อันนี้ที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
วิธีการแบ่งก็มันมันก็เป็นวิธีการแบ่งตามพันสามร้อยหกสี่แห่งประมวลหมายแพ่งพาณิชย์ก็คือหมายความว่าหนึ่งตกลงกันเองก่อน
อ่าฮะ
ตกลงไม่ได้ก็ขายระหว่างกัน
ตัวเลขเสียงดีมากนะครับ พกพาสะดวกนะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ เทปสายพานใหม่นะครับ
の人に夢を見
เสียบไฟได้ใส่ฐานได้นะฮะ ใช้เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ
涙ぐむ私の恋誰も知らない。
สำหรับคนที่ดูใน YouTube นะ อยากจะติดต่อซื้อขายซื้อได้ตามเพจนี้นะครับ
閉じれば浮かぶ笑顔、私は恋しい帰らぬパパが小さくともこの幸せ、私はパパお嫁に行くの。
อันนี้วอลลุ่มยังไม่สุดเลยเสียงดีมากนะครับ เสียงดีไม่มีแตกนะตรงนี้นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ